สบายดีพี่น้องสบายดีมาเลาะเบิ่งกเฮดต่อพี่น้องบ้านอินเตอรสิถ่ายคลิปเตๆพี่น้องเพิ่นก็าหักก้ตื่นพี่น้องตอนหมอก็อยันเพื่อนพักพอได้ลายพี่น้องน้ำหนักลงแไงเพิ่นว่ายังเห็นนะว่าเฮดเพาะเห็นบอลสาวเออเด็ดพี่น้องเด้ดได้แล้วพี่น้องสบายดีพี่น้องเก็บเห็ดเพาะพี่น้องเอ้รเ่เต์เพิ่นถ่ายคลิปมื้อเช้านี่มาเก็บเห็ดเพาะนึงเนี่ย แต่โอนเห็นในกล้องคือโ่นยังกักซ่างยังมาลายพี่น้องปุ่นไปเลยไปเลยพาเขาไปเลาะเลยว่ะเลยต่อว่ะอันนี้เคยเห็นทอนี่จะรังเกือบที่น้มโศกมันบ่เอามันก็เน่าเอะไ่เนี่ยเน่ากับเน่าวันนั้นน้อยแห้งที่ได้ใส่เน่าบอกเน่าก็ยาบ่น้อยแห้งโอดไปปหล่อพี่น้องแล้วก็เป็นว่ายังอยากได้เฮ็ดอันพวกไก่น้อยพี่น้องก็สิพาเนไปเบิ่งพี่น้องบอกนะ บน,ว,นว่าแกงเสพดอกสดเด็ดพี่ดอกพี่ดอกงูพี่ดอกงูยังว่าหนิงูยังวะง,ง,งูพี่ดอกโอ้ยคันเจอบีวาที่ถึงเลขเลยพี่ดอกเอองูกันเป้ากันเต้าเดี๋พี่ดอกที่ซูมบึงยามพลพี่ดอกงูอยากลายพี่ดอก เันวานนี่โอ้ยถึกเลขแล้ววานนี่ไปหาต่อเสียบจุบเลยแม่นแท้เนี่ยเพาะพี่น้องอ้าชิโลเท่านี้เพี่น้องแท่น้องนะน้องมะเท่าก็น้ำขึ้นเลยเพี่น้องปลาก็ะยับใหญ่เพี่น้องพอจะชอบมามันฉัดปั่วปั่วพี่น้อง ปลาลินด what, what, oh, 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 ัมใหม่น้อเด้อวดวดอ๋อลายขนาดพี่น้องนี่พี่น้องนี่พี่น้องอ้าตัวพี่น้องนี่อันนี้กับแมนอันนี้กับแมนพี่น้องนี่นี่แมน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 ปลาตัวหลับทราบเลยพี่น้องเลย

นี่ไข่นยหน่อยแม่น huh. yeah. ี่นี่กับแม่นี่นี่พี่น้องสิพาพี่น้องมาเบ่งเห็ดเพาะเห็ดเพาะนี่นี่นี่แม่เลนี่นี่พี่น้องแม่เลยนี่นี่นี่น้องจิ้มอัมาวนกัแม่นจิ้มเอาจิ้มเอาเลยพี่น้องพี่น้องเขาเดียวหนึ่ง เด็กลายนึงเอาไปมาซาวนี่กัสานีเลยเดี๋ยวพี่น้องอันกับแม่เอต้ดพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสองโสองอันเดี๋ยวัวใหญ่น้อนับกุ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 บอ่อนห้อนพี่น้องบางทีกัลวกปากเด้เตัวดีกระแมนดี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 เออขักไว้นี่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  น้ำสซ่มันกำลังเกิดพี่น้องอเอาบทันกับเนาเนาะเนาแก่พี่น้องบุ๋มปเป็นเชียนง่ายตาตรงตาดีพี่นออ้องนี่เติกับยางกายว่าผู้เท่าเดี่วกับพี่น้องเลยรอให้เฮ็ดน,นี่พี่น้องเจออีกแล้วนี่นี่นี่เจออีกสองหน่วยโอ้สามหน่วยพี่น้องเลยแบบนีแ้แซ่บพี่น้องมันอ่อน กบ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 อันน <ains S 1> ี ouais. it, uh ้ก huh. ็ะเบนพี่น้องมโหมสกันพี่น้องเ็ดเผอกนังเลยเนี่ยมาเลยพี่น้องสองโตป่วนพี่น้องไงป่วนขนาดเมื่อเช้าหนึเดี่ยวไปลงป่าลงน้องมาไปนำกันสองโตบดเห็นแต่โตเดียวพี่น้องอ้าว อต้องเกิดแคมน้องก็เกิดได้นี่พี่น้องเผลมาเชื่องแซ่บผลมาแ่บบ่นี่พี่น้องนี่ปุ๊บลูกกวนเป็นกวนพี่น้องเศรีพี่น้องเห็ดปลวกมีปลวกเนาะมันจังเกิดเลยเกิดอยูครูพี่เห็ดปลวกพี่น้องมาพี่กระซามซามนี่พี่น้องเอาหน้าตัวหน่อยอันไล่ก็เอาตัววันนี้ต้องไล่อยู่อันเดียว เออตัวน้อง uh ์ตเอามันดอกสวยเลยไปเอาก็นั่งเด็ดตีนเด็ดตีนแล้วก็ล้างแกงอ็อกเซฟพี่พี่น้องเซฟบ่อืกเป็นยังบ่มีราคาเซฟนี่พี่น้องอยู่บอนดีดอกใหญ่พี่น้องดอกใหญ่ ลองพี่น้องไข่ขึ้นนี่กระดาษเลยพี่น้องนี่พี่น้อง öm, เ,อเป็นจุ่มซับสี้เอาพี่น้องดิฮะโตนีนคค่พี่น้อง,ง,งน,งน,งน,องอนี่มาเอาทางนี้วัดนี่นี่ให้ขัดวัดเลยจุ่มขักจุ่มแน่เลยนี่นี่ขาวอาลาบสิป้าพี่น้องง่ายเกินนี้เกินแห้งลายพี่น้องโหเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนี่มาเอาพี่เดีนะพี่เอาพีดี นี่นี่นี่พี่น้องไงเอาลาบอยู่สองโฟนพี่น้องไ้กระแมนพี่น้องีเอาแบบนีลด เ็บมาพี่น้องบชิล่างไวบอได้ร้ายเติบเลยพี่น้องเจ็ดมีใครก็อยากมองขาม นูแม่ยันดอกเขาขี้ขั้นล่างขีข้ขั้นอันน่ะต้องเสียเวล,ลาพี่น้องเลยอุ่นเอากระนังส้อมพี่น้องเลยมีเบี้ยเนาะนังส้อมเฮ็ดอยู่แล้วพี่น้องอ๋ออ๋อใส่กระตูนนะเฮ็ดเอ็ดเปอรลายกระแบงไใบมุกพี่น้องมุกก็เป็นเบามุกแซบ่บมุมกสบายตัวลายกระดานพี่น้อง เจอดอกใหญ่แน่แบบนี้นเป็นผุ่มป้าที่ขักเราป้าพี่น้องผุ่มเดียวนี่เต็มซามเลยพี่หน้อง เชียงเชียงแล้วพี่น้องอเล้วเก็บเพชรไปนำพังเพลงไปนำเสร็จหมดเลยพี่น้องมาสรุปเพชรเท่ามันได้ละได้หลายสำได้พี่น้อง สรุปเฮ็ดไปเมื่อสอบเพื่อสอบอีกอ้อตัวพี่น้องได้บักหลายหนึ่งพี่น้องเลยเนี่ยกินยูกับเมื่อเกี้เพื่อนพี่น้องเลยก็สิมกกินแน่เนาะมกแ<ต><ใ>นแบบแ่เศร้าเด้อพีอนอนนนนอ่น้องเด้วมันสวยเลยเต่เศร้าๆเลยเราเต้ทรงนมใหญ่ยังไม่ได้กินนมมันยังพอ ม,มื่อสอบเมื่อสอบไปลาพีล่ลาน้องใช่ไหมอ๋อลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พ่อกับคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสบายดีดพี่น้องลาไปก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้า